ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมมาสรุปอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมอีเวนต์ยังไม่มาครับแต่ว่าผมไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมพูดให้ฟังนะครับและช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ผมได้ถามเพื่อนๆว่าใครมีเทคนิคดีๆในการเลี้ยงน้อง chipmunk ให้ได้50กิโลกรัมขึ้นแบบไวๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะมากดปักหมุดไว้ให้ใช่ไหมครับปรากฏว่าเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาแต่ละเทคนิคเนี่ยคือดีทั้งนั้นเลยครับ ผมลองเกือบหมดแล้วนะไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนมาให้ปักหมุดให้ดีครับแต่เอาเป็นว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยมีประโยชน์มากๆขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่คอมเมนต์เทคนิคดีๆกันเข้ามาครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับในส่วนของตรงนี้ถ้าเราอยากขึ้นน้ำหนักไวนะครับผมในช่วงแรกครับเราอาจจะต้องทำอีเวนต์เยอะหน่อยเหมือนที่เพื่อนๆเขาบอกเลยตั้งแต่น้ำหนัก0ถึง20กิโลเนี่ยเพื่อนๆเลี้ยงยังไม่เลย20เนี่ยต้องทำอีเวนต์ตรงนี้เยอะหน่อยนะแต่พอหลังจากที่20ไปแล้วนะครับผมก็คือ20กิโลกรัมเป็นต้นไปเราจะไม่ต้องทำอีเวนต์บ่อยแล้วเพราะอะไรครับเพราะความสามารถของเขาเพื่อนๆเห็นไหมของผมเนี่ยทุกๆ1นาทีนะครับผมเวลาเขากินผลไม้ในสวนของเราครับเขาจะได้รับ 0.05 กิโลกรัมตรงนี้แหละครับผมอันนี้คือขั้นต่ำ 0.05 กิโลกรัมนะยิ่งน้ำหนักน้องเยอะนะครับผม20กิโลเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเลี้ยงน้องได้แบบสบายสามารถปล่อย AFK ไว้ได้โดยที่ไม่ต้องมาทำ quest ตรงนี้ให้หนักมากนักแต่ว่าช่วงแรกอาจจะต้องเน้นในเรื่องของ quest ตรงนี้ไปก่อนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับรีบทำก่อนที่เกมจะอัปเดตฮาโลวีนเพราะว่าไม่รู้ว่าอัปเดตไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาน้อง chipmunk กลับคืนไหมเพราะให้พูดตามตรงความสามารถตัวนี้ดีนะเพื่อนๆความสามารถเจ๋งเลยอ่ะให้ของตามนี้เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือมันเร็วอ่ะ นึกออกไหมทุกๆ1นาทีคือมีลูกโอ๊กนะครับเราแค่ต้องเสียเวลาวิ่งเก็บเท่านั้นเองนะครับผมโอเคทีนี้มาเข้าเรื่องในของการอัปเดตใหม่กันบ้างนะครับผมผู้พัฒนาใช้ชื่อกิจกรรมอัปเดตนี้ว่า Ghoul Garden สวนผีครับผมในส่วนของอัปเดตอีเวนต์นี้ครับจะเป็นการผสมผสานระหว่าง For Market กับในส่วนของการทำกิจกรรมเดี๋ยวผมว่าอีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานระหว่าง For Market กับ Event OG เก่าๆหลายๆอีเวนต์มารวมกันนะครับผมภายในอีเวนต์ฮาโลวีนนี้ก็จะประกอบไปด้วยร้านค้าทั้งหมด3ร้านนะครับเราลองมาดูของที่อยู่ในร้านค้ากันบ้างมาเริ่มกันที่ร้านแรกครับผมกับ Spooky Seed Shop ครับร้านขายเมล็ดพืชสยองขวัญนะครับผมขอปิดเสียงแจ้งเตือนตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคมาเริ่มกันที่เมล็ดแรกนะครับผมกับ Blooded Mushroom Seed หรือเมล็ดเห็ดเลือดนะครับในส่วนของเมล็ดเนี่ยผู้พัฒนาเขาให้ดูแค่เมล็ดจริงๆนะไม่ได้ให้ดูในส่วนของต้นและก็ผลนะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอดูอัปเดตจริงว่าปลูกแล้วรูปร่างหน้าตาของผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเขาเก็บไว้เซอร์ไพรส์เราแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยคิดว่าน่าจะดูดีนะครับผมก็คือออกมาเป็นธีมฮาโลวีนจ๋าๆเลยนะครับมันจะต้องทำแบบนั้นน่ะถ้าออกมาแล้วมันยังเป็นผลปกติอยู่อันนี้คือไม่น่าปลูกครับ มีเปลี่ยนแค่เมล็ดอันนี้ไม่ไหวนะผมว่ามันจะต้องออกมาเป็นผลแบบเป็นตัวฮาโลวีนเป็นผีเป็นอะไรแบบนั้นนะครับมันถึงจะดูดีครับโอเคถัดมาเป็นเมล็ดที่2นะครับกับ Jack O'Lantern Seed นะครับถัดจาก Jack O'Lantern มาก็จะเป็นในส่วนของ Ghoul Root Seed หรือเมล็ดรากผีนะครับถัดจากเมล็ดรากผีก็จะเป็น Chicken Feed Seed เมล็ดอาหารไก่ครับผมถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ Poison Apple Seed ครับเมล็ดแอปเปิลพิษครับและปิดท้ายด้วยเมล็ดสุดท้ายกับเมล็ดเถาวัลย์ผู้หยั่งรู้ครับผมอันนี้จะเป็นเมล็ดที่อยู่ในร้านค้าทั้งหมดครับแต่เมล็ดจริงๆเนี่ยมันมีอีกยังไม่หมดแค่นี้มันจะมีในส่วนของ shop นะครับผมในส่วนของการทำ quest พิเศษอีกนะครับผมเพื่อนๆเราลองมาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเมล็ดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ Crispy Critter Shop นะครับร้านขายสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนนะครับผมสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในร้านค้าตรงนี้ทั้งหมดจะสามารถซื้อได้หมดเลยโดยตรงโดยที่ไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยนะครับเพื่อนๆก็จะประกอบไปด้วย Ghost Bear ครับผมความสามารถเขายังไม่ให้เราดูนะครับผมตรงนี้คือให้ดูแค่สัตว์ไปก่อนนะครับถัดมาเป็น Wolf ครับ ถัดจาก Wolf ไปเป็น Pumpkin นะครับผมถัดจากหนูฟักทองมาก็จะเป็นในส่วนของ Ripper ครับผมและปิดท้ายด้วย Spooky Egg นะครับไข่ผีนะครับผมโอเคทีนี้เราลองมาดูสัตว์ที่อยู่ในไข่อีกนะครับเพื่อนๆความสามารถของมันแต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมกับค้างคาวครับเป็นระดับ uncommon ครับและความสามารถของเขาคือเขาจะให้โบนัสกับพืชภายในระยะ 30 stud นะครับผมจะคล้ายๆกับตั๊กแตนตำข้าวครับแต่ว่าของค้างคาวเนี่ยจะให้โบนัสเฉพาะพืชที่เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้นก็คือ 0.71 คูณนะครับถัดมาเป็น Bone Dog หรือสุนัขกระดูกครับผมตัวนี้เป็นแค่ระดับ rare แต่ความสามารถนี่ OP สุดๆครับผมเจ้าหมาตัวนี้ทุกๆ 76 วินาทีจะมีโอกาส 15% ที่จะขุดพบเมล็ดแบบสุ่มนะครับรวมถึงเมล็ดพิเศษเฉพาะของ Bone Dog ด้วยเขาจะมีเมล็ดพิเศษอีกต่างหากนะครับเพื่อนๆยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยยังมีโอกาสขุดได้พืช limited ที่หาไม่ได้แล้วอย่าง Candy Blossom นะครับผมเมล็ดนะทุกคนเจ้านี่มันมีโอกาสในการขุดแล้วให้เราได้ Candy Blossom <laughs> ถึงโอกาสมันจะต่ำมากก็เหอะครับแต่บอกเลยว่ามันเจ๋งมากทุกคนมันไม่มีตัวไหนทำได้แล้วนะครับผมในบรรดาหมาเนี่ย Bone Dog น่าจะเจ๋งสุดแล้วนะครับโอเคถัดมาเป็นในส่วนของ spider ครับผมแมงมุมความสามารถค่อนข้างงงนะครับความสามารถของเจ้าแมงมุมก็คือทุกๆ 8 นาทีครับมันจะสานใยแมงมุมขนาด 18 stud ทำให้สัตว์เลี้ยงที่อยู่บนใยแมงมุมนั้นจะลด cooldown นะครับผม 1 วินาทีต่อวินาทีครับและพืชเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น 15 วินาทีต่อวิอ๋อความสามารถของมันก็คือคล้ายกับเจ้าฮอทดอกครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมฮอทดอกดักชุนอะที่ว่ามันจะปล่อยซอสมะเขือเทศลงพื้นครับผมเหมือนกันเลยครับแต่เปลี่ยนจากซอสมะเขือเทศก็คือเป็นใยแมงมุมนะครับผมแล้วก็ระยะ 18 stud นะครับสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับผมบนใยก็จะโดนลด cooldown ไปครับอันนี้เอาจริงๆใช้ยากนะความสามารถแบบเนี้ยถ้าไม่มีในส่วนของแพนเค้กกับผมบอกเลยว่าไม่เหมาะครับไม่เหมาะแก่การเอามาใช้งานเพราะว่ามันยากที่จะให้สัตว์เราเดินไปตรงจุดนั้นน่ะมันสู้ตัวที่แบบลดทันทีเลยไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละว่ามีในส่วนของแพนเค้กไหมแต่ผมนั้นไม่มีครับ โอเคครับ ถัดมามาดูในส่วนของ Halloween Cosmetic Shop กันบ้างนะครับผมร้านเครื่องสำอางฮาโลวีนนะครับเพื่อนๆ จะประกอบไปด้วย Pumpkin Case นะครับผมภายใน Pumpkin Case ก็จะมีของอื่นๆอีกนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับถัดมาเป็นในส่วนของ Ghost Lantern นะครับโคมไฟผีนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Casket นะครับผมโลงศพครับถัดจากโลงศพไปก็จะเป็นในส่วนของป้ายหลุมศพนะครับและปิดท้ายด้วยโซ่หัวกะโหลกนะครับผมของตกแต่งก็จะมีประมาณนี้ยังไม่หมดครับยังมีอีกอันนี้มันไม่ใช่ตกแต่งแต่ว่ามันเป็น jump scare ครับผมเป็นไอเทมให้เราใช้งานคล้ายๆกับพวกเครื่องเป่านะครับแต่ว่ามันเอาไปแกล้งคนอื่นได้เพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นนั้นตกใจไหมนะครับผมเอาเป็นว่ามัน jump scare คนอื่นได้นะถ้าให้ผมเดากดใช้งานก็น่าจะมีตัวอะไรมีผีโผล่มาไปอยู่บังหน้าจอของผู้เล่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคถัดมาเป็นในส่วนของ quest กันบ้างนะครับเพื่อนๆวิธีการทำ quest นะครับก็จะประกอบไปด้วย NPC แม่มดที่กำลังยืนคนหม้อต้มอยู่นะครับเราจะต้องทำภารกิจกับเขาตรงนี้เนี่ยแหละครับเพื่อนๆในส่วนของเซิร์ฟ test เนี่ยผู้พัฒนาเขาปล่อยเลยนะคือมี partner ไป test กันมาแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ยสามารถออกเอามาปล่อยให้กับผู้เล่นปกติอย่างเราๆได้หรือเปล่านะครับบางทีเขามีข้อจำกัดห้ามปล่อย leak อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกได้ประมาณนึงแต่บอกทั้งหมดเลยไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่เขาคาดเดากันนะครับเพื่อนๆว่าการทำ quest ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับของอีเวนต์ทำกับข้าวเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมที่เราจะต้องไปหาพืชต้นนั้นต้นนี้มาใส่แล้วก็ปรุงออกมาเป็นอาหารเมนูต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับผมเปลี่ยนจากการปรุงอาหารมาเป็นปรุงยาก็คือไปหาพืชต้นต่างๆมาใส่แล้วปรุงออกมาก็จะเป็นยาต่างๆนะครับผมเขาเดากันนะย้ำนะครับว่าตรงนี้เป็นข้อมูลที่เขาเดากันผู้เล่นเดากันนะครับผม partner เนี่ยเขายังไม่ได้บอกรายละเอียดมากนักในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้ครับอาจจะห้ามบอกมั้งให้ดูแค่รูปนะครับ <laughs> แต่ผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ได้มีพืชต้นที่เป็นระดับสูงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ปรุงยาออกมาแล้วก็เอาไปแลกแต้มเนี่ยไม่ work นะครับผมแต่ยังไม่หมดนะทุกคนคือเขาบอกว่ามันไม่ได้ยากเหมือนกับอีเวนต์ทำกับข้าวเพราะมันมีความคลาสสิกเหมือนอีเวนต์เก่าๆนะครับผมเป็น OG เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าให้เดานะส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะเป็นใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับผมมีพืชต้นไหนใส่อะไรลงไปก็ได้ นะครับแล้วก็อาจจะเอาแต้มไปแลกของหรือไม่ก็ อาจจะ random ของให้เรานะครับถัดมาเป็นในส่วนของเมล็ดใหม่บ้างนะครับเฮ้ยทุกคนบอกเลยว่าเมล็ดใหม่เจ๋งครับเมล็ดระดับ Transcendent สูงสุดเลยนะครับก็คือ Great Pumpkin Seed นะครับผมเมล็ดนี้เนี่ยมันแปลกจากเมล็ดปกติทั่วไปนะครับผมเพราะมันมีความสามารถครับ เพื่อนๆ พืชที่มีความสามารถงงไหมนะครับผมสมมุติเราปลูกโตเต็มที่แล้วนะครับผมมันจะเป็นเหมือนฟักทองปกตินี่แหละก็คือมีแค่1ผลต่อ1ต้นใช่ไหมพอเก็บแล้วก็น่าจะหายเลยนะครับทุกคนหรือไม่อาจจะไม่หายครับแต่ให้ผลเพียงแค่ผลเดียวนะครับความสามารถของพืชนี้นะครับเมื่อปลูกแล้วทุกๆ1นาทีครับมันจะทำให้พืชเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์แบบ Godly นะครับผมซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ใหม่ครับ Godly Mutation <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ พืชมีการกลายพันธุ์แล้วนะครับผมให้เงินอะไรเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตจริงอีกทีหนึ่งนะครับผม Godly Mutation นะครับผมในส่วนของผลไม้ที่ติด buff นี้ก็จะมีออร่าสีแดงดูน่ากลัวนะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Event Forever Pack นะครับเป็นแพ็คที่คล้ายกับ Forever Pack ทั่วไปครับแต่จะให้เมล็ดพืชที่เป็น Limited นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีของฮาโลวีนด้วย นะครับอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเห็นไหมเอ่ย Forever Pack อันนี้ผมต้องดูอีกทีหนึ่งว่านอกจากพืชแล้วเนี่ยมันมีของคุ้มๆไหมเอาจริงๆผมอยากได้ของที่มีความสามารถคล้ายๆกับแพนเค้กเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ผมติดปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วมันคือสัตว์มันเดินมั่วครับแบบที่บอกสัตว์มันเดินมั่วแล้วบางตัวเราใช้ความสามารถที่มันแบบ มัน fix เฉพาะจุดอะนะครับผมอย่างในส่วนของคาปิบาร่าเนี่ยครับมันเดินไปนู่นไปนี่นะครับแต่มันมีเงื่อนไขสัตว์ต้องอยู่ในวงภายในระยะเท่านั้นเท่านี้ถึงจะได้ XP นะครับตัวอื่นมันก็เดินออกนอกวงหมดถ้ามีแบบ ของที่มีความสามารถคล้ายๆกับแพนเค้กที่ทำให้สัตว์เนี่ยมันมาอยู่ตรงจุดเดียวกันได้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากนะครับผมหรือไม่ก็ให้มันมีความสามารถนอกจากการกลายพันธุ์น่ะกลายพันธุ์มันเยอะแล้วนะครับผมนะโอเคโดยภาพรวมนะครับสำหรับสรุปอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนก็มีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมรีบเก็บในส่วนของน้องชิปมังด้วยนะครับก่อนที่ชิปมังจะจากไปก็หวังว่าทุกคนจะทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับผมถ้าใครมีอะไรเสริมเพิ่มเติมยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะและที่สำคัญผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ